สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องข่อยสุผู้สุคนนะครับผม ไผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ลำลำเรื่อยๆ ถึงหัวเรื่อยเบอร์ได้พี่น้อง มื้อนี้นี่ ผัดกะเพราหอยกับผัดพริกแกงพี่น้อง ผัดพริกแกงหมู มาครับ แซ่บๆ พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเช่นเดิมครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องครับ ให้ฮอดหมื่นซับไวๆ นะเด้อพี่น้องเด้อ มาครับ กินข้าวครับ แซ่บๆ คือเก่านั่นล่ะ ส่วนสิแล้วเวียกพี่น้อง ส่วนสิได้กินข้าว มื้อนี้ว่าสิไปแก่ไม้ แก่ไม้แล้วก็สิมา เซาเมื่อยก็สิมาสับต้นข้าวโพดมาให้ควายกินคือเก่า กิจวัตรประจำวันครับ ผัดหอยกิบกี้ ตาเพิ่นไปงมมาเลยพี่น้อง หอยแครง เปิดติ๊กน้ำไปก่อนพี่น้อง ย่านแจ้ง หุบน้ำไปข้ามก่อน โอ้ย ขอย่านขอยแข้งขอยเอาน้ำมา มากับเจ้าเนาะ มาพี่น้อง ฮ้อนคือเก่าล่ะ อากาศก็ได้ วันนี้ช่วงบ่าย ช่วงบ่าย 2 ครึ้มมา บ่แม่นสิตก บ่ตกคือเก่า โอ้ย นาย นาย นายฝนนะพี่น้อง สิตกให้ข่อยก็บ่ตก ตาเพิ่นไปงมบักหอยมาเมื่อวานนี่ ยายเพิ่นเลยต้มไว้ ลวกไว้ ก็เลยมาผัดกินยามมื้อเช้า แซ่บอยู่ มันบ่หยาบปานใด ตื่นเช้ามาบ่ได้ไปไสพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็หันหน้าเข้าคอกเห็ด ออกมาคอกควาย จั่งสิได้ไปเฮ็ดเวียกแนวอื่นต่อ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มันลิ มันฟ้าว คันผมบ่ยากเวียก ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ อันนี้ผมยากเวียก เวียกหลายอย่าง มันยากเวียก ถ้ามันผมบ่อยากเวียกผมเห็นในเบิ่งเลย มันเพิ่นได้เข้าที่เข้าทางปานใดพี่น้อง มันก็นี่ได้ผัดอันนี้แหละ ผัดพริกแกงหมู ใส่บักถั่ว เสาโครงสร้างแสลมผมก็ขุดแล้วแล้วล่ะ 14 ต้น 15 ต้น เออ 16 ต้น มื้อนี้ก็สิไปหาไม้มาเฮ็ดเป็นเสา เฮาทุนบ่หลายคือเพิ่นพี่น้อง เอาเสาไม้นี่ล่ะ เรียบร้อยพี่น้อง วางก่อน หาหม่องวางก่อน อิ่มแอแหล่พี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บอยู่ ข้าวเจ้าก็ได้ ข้าวเจ้าต้องจานใหญ่ๆ เลยพี่น้อง มันแซ่บ ลืมบอกว่าผมสิน้ำปลากับบักพริกผงใส่ทางล่าง แล้วผมตักกับข้าวปกเด้อพี่น้อง แซ่บ สูตรพริกน้ำปลาง่าย พริกกับน้ำปลาครับ เอิ้นพริกน้ำปลาคือเก่านะพี่น้องครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผม ไผเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อครับ ร่ำๆ รวยๆ ถืกหวยรวยเบอร์กันทุกคนเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปกันครับผม สวัสดีครับ แซ่บๆ คือเก่าแหละครับผม